ในส่วนของตม.เป็นนโยบายของผบ.ตร.ที่เกี่ยวกับเรื่องสืบสวนปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย อันนี้ก็เข้าตรงพอดีเลย เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยกับเวียดนาม จากข้อมูลที่เขาเดินทางเข้ามา ครั้งล่าสุดวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 ทางด่านมุกดาหารครับทางสะพานแล้วก็ได้รับอนุญาตถึงวันที่ 20 เดือน เมษาปี 68 ก็คือเดือนหน้านี่แหละก็จะหมด วีซ่าเขาได้ 60 วัน แต่ว่าวีซ่าตัวเนี้ยห้ามไปทำอย่างอื่น ห้ามประกอบอาชีพห้ามทำงาน เพราะว่าเป็นวีซ่าให้มาเที่ยวให้มาทำธุระอย่างอื่นครับฟรีวีซ่าที่นี้เขามาทำ แบบนี้มันเป็นการสร้างรายได้ให้เขาก็เท่ากับเป็นการประกอบอาชีพ มันก็จะไปเข้าองค์ประกอบในมาตรา 37 วงเล็บ 1 กฎหมายคนเข้าเมืองครับ คนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเนี่ยห้ามประกอบอาชีพ ถ้าฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับเรื่องนี้ ส่วนเจ้าบ้านที่เขารับ เขาพักไว้เนี่ยเขายอมรับแล้วแหละก็เลยปรับเขาบันทึกจับกุมแล้วก็ปรับไปแล้วเป็นเงิน 1,600 บาทในข้อหาที่เกี่ยวกับการ ไม่แจ้ง การรับคนต่างด้าวเข้าพักอาศัยภายใน 24 ชั่วโมงครับส่วนที่เหลือก็ว่ากันตามความผิดของพรบป่าไม้หรือว่า อย่างอื่นไปก็ความผิดนี้ก็คงจะเป็นกรรมเดียวกฎหมายหลายบทครับ
หมายความว่า 37 วงเล็บ 1ต้องแจ้งความในบันทึก
ใช่ครับต้องแจ้งความผิดในนี้ด้วยครับ ครับ เรื่องประกันเนี่ยต้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะ